ฝากหัวใจไว้ตีปลายฟ้า ฝากสายลมมือช่วยปาปัด ไป อยู่แห่งหนไหน ความฮักยิ่งใหญ่ หัวใจ นี้อยากให้หู ความฮักอยู่ที่ใจ ละหนอ ใจอยู่ที่แผ่นฟ้ากว้างใหญ่ หากต้องใช้เวลาก่อน อย่าร้อนเร็วไป ก่อยก่อยดูก่อนไป ไฟ หา มาเจอ บนแผ่นฟ้า หมู่ดาวเมฆขาว หนทางเส้นยาวดาวนั้นใฝ่ฝัน หัวใจผูกพัน ฮักมั่นสัญญา หากต้องใช้เวลาก่อนไปใฝ่หา มาเจอ หากต้องใช้เวลาก่อนไปใฝ่หา มาเจอ
สวัสดีเจ้า <clears throat> สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกนะครับเนาะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับเนาะ <clears throat> โอ๊ตก็ได้มาที่อนุสาวรีย์ช้างเผือกของเฮาที่เชียงใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ที่มีอยู่เคียงคู่กับจังหวัดเชียงใหม่มาเมินนะครับ มาหลายร้อยปีนะครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ บ่าได้ยิ่งหย่อนไปจากวัดวาอารามใดๆนะครับ ที่นี่โอ๊ตก็ เคยมาอธิษฐานขอพร แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วโตยนะครับเนาะ ตรงนี้อยู่ที่เอ่อ ถนนโชตนานะครับเนาะ แต่ว่าในส่วนนี้ก็เป็น ช้างเผือกอยู่นะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆบ้านโอ๊ตนะครับ ก่อนเข้าบ้านวันนี้นะครับ วันนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะครับ ไปทำธุระที่มออาที่แม่โจ้มานะครับเนาะ หลานโอ๊ตอยู่แม่โจ้ แล้วก็ไปส่งไปฮับน้าที่อาเขตสอง นะครับ แล้วก็ไป อ่าส่งที่แม่โจ้นะครับเนาะเสร็จแล้วก็ปิกมา ส่งนะนะครับ มาอยู่มาแวะหาแอลหาแม่ที่บ้าน สัก แป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็ห้าโมงปิกบ้านนะครับแล้วโอ๊ตก็ไปส่งแล้วโอ๊ตเองก็ไปทำธุระ ซื้อของไปกาดซื้อผักซื้อไม้ยังบ่ได้เข้าบ้านเตื้อนะครับเนาะสาระของวันนี้นะครับเนาะวันก่อนโอ๊ตได้ไลฟ์สดนะครับพลั่งพลูอารมณ์จากสามเดือนหก สาม สามปีหกเดือนเนาะที่ได้ผ่านมามันก็มีความรู้สึกบางอย่างอัดอั้นถ้าบ่อู้ออกไป บ่เอื้อนเอ่ยออกไปก็บ่มีใครเข้าใจก็เลยได้อู้ออกไปนะครับแต่ว่าด้วยความยาวมันมีสอง อี พี อี พี หนึ่ง สี่สิบแปดนาทีซึ่งมันมัน แบตมันหมดนะครับมันก็เลยโอ้ก็เลยมาต่อแหมแหม อี พี หนึ่ง ห้าชั่วโมงปลาย นะครับปอจะหกชั่วโมงนะครับซึ่งยาวเมินนะครับเนาะ ปี้ๆสำหรับปี้ๆ เอฟ ซี ที่อาจจะเป็นพลังเงียบแล้วก็เอาไปส่งสารต่อไปบางทีอาจจะไม่ได้เข้าใจโอ้ทั้งหมดเนาะอาจจะเป็นบ้างอาจจะเข้าปี้ๆอาจจะเข้ามาในท่อนใดท่อนหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวโอ๊ตเอาไว้ทำคลิปต่อไป นะครับแหมเพื่อที่จะให้ปี้ๆได้บ่ได้เข้าใจผิดโอ๊ตเนาะในในการสื่อความหมาย นะครับโอ๊ตก็ แคร์ความรู้สึกของ ปี้ๆ เอฟ ซี ที พี แล้วก็ปี้ๆยูทูบเบอร์แล้วก็ตัวโอ๊ตเองตัวเนาะ ก็เลย วันนี้นะครับเหลือแหมแค่ซาวันนะครับที่ ศาลจะพิพากษานะครับคดีละอ่อนน้อยหายที่บนภูเหล็กไฟ ในหมู่บ้านกกอกนะครับหรือว่าน้องผลไม้ที่เขารู้จักกันดีนะครับเนาะแล้วก็ แฟนคลับนะครับโอ๊ตก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยงของ ลุงพลและก็ป้าแตนนะครับเนาะซึ่งเฮาให้กำลังใจกันมาโอ๊ตก็ อยากช่วยนะครับแต่จะช่วยจะได้ตังก็บ่มีนะครับ ตังก็บ่มีแล้วก็บ่ได้อุดหนุนสินค้าลุงพล อะหยังนะครับเนาะโอ๊ตก็เลยณตอนนั้นนะครับที่ลุงพลยังบ่มีอ่า ตั้งแต่บ่มีฝาบ้านนะครับแล้วก็ตั้งแต่ ถูกใส่ร้ายแล้วเราก็หันพิรุธต่างๆแล้วก็ติดตามมาตลอดจนเป็นตี้ไปตี้มาตี้มาติดตามปี้ๆยูทูบเบอร์ในหลายๆช่องเราก็อยากจะ ฟัง ข้อมูลดีๆยูทูบเบอร์ที่อยู่เคียงข้างกับลุงพลแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆบอกว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นชาวบ้านกกอกยูทูบเบอร์อ่าที่เข้าไปทำถ่ายทำชีวิตลุงพลในหมู่บ้านกกอกแล้วก็ปี้ๆวงแหวนรอบนอกที่มีการไลฟ์สดแล้วก็มีการทำคลิปข่าวที่มีข้อมูลที่เป็นคุณต่อลุงพลนะครับเนาะโอ๊ตก็ ติดตามทุกช่องแล้วก็ฮักทุกช่องนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกดีๆ เพราะว่าเราเป็นห่วงลุงพลป้าแตน ก็เลยต้องฟังปี้ๆยูทูบเบอร์นะครับบอกว่าจะเป็นข่าวสาร การวิเคราะห์การวิจารณ์ ต่างๆเนาะโอ๊ตก็ต้องขอขอบคุณปี้ๆยูทูบเบอร์ทุกช่องเนาะที่อยู่เคียงข้างกับลุงพลมาเมินขนาด ตอนนี้ก็สามปีปลายแล้วนะครับ แล้วก็จะมีปี้ๆ เอฟ ซี ที่เปิดช่องใหม่หลายๆช่องเนาะโอ๊ตก็บ่สามารถที่จะไปคอมเมนต์ได้ทุกช่องนะครับ แต่ก็ลักส่องพอนะครับเนาะเราก็คือกำลังใจ ทุกครั้งที่ไปโอ๊ตก็จะกดไลค์คือนะครับ เออ แล้วก็แอบส่องพอ นะครับอ่าแล้วก็คือกำลังใจ นะครับเราก็ เป็น เอฟ ซี ทั่วๆไปคนหนึ่งนะครับโอ๊ตแต่ว่าโอ๊ตก็เป็นแอดมินในฐานะร้อยช่อง นะครับอ่าแต่ว่า มันมี <laughs> อย่างหนึ่งเนาะที่ว่าน้อยใจว่าเออเวลาเราไลฟ์สดเมื่อใดบ่มี บ่มีการเปิดการมองเห็นนะครับเนาะมันก็เลยทำให้ ตั้งฉายาตัวเก่าว่าต่ำสิบนะครับเนาะมีปี้ๆ อาจจะสงสัยว่าต่ำสิบหมายถึงอะไรอย่างนะครับเนาะต่ำสิบหมายถึงว่าต่อไลฟ์สด เอฟ ซี บ่เกยถึงสิบนะครับเนาะ บางทีอ่าตั้งไลฟ์ไปเหมือนๆเพื่อสะสม สี่พัน ชั่วโมง เราก็อาจจะเป็นไลฟ์สดที่บ่ค่อยมีคุณภาพ เพราะว่าไลฟ์สดละไว้เนาะมันก็เลยทำให้ พี่ๆ เอฟ ซี เบื่อหน่ายก็เป็นได้นะครับโอ๊ตก็ยังใกล้เหมือนกันนะครับเวลาพอของตัวเก่าเพราะว่าเราบ่มีเสียงเพลง เปิดไลฟ์สดไว้ตั้งแต่เที่ยงคืนจนแม่เจ้านะครับเนาะแล้วลูกควายแห่งต่างหาก นะครับ แล้วก็มันก็เลยบ่มีการเสวนาบ่มีการ ปฏิสัมพันธ์กันเนาะมันก็เลยนี่แหละเป็นที่ไปที่มาแล้วก็แหมแหมอย่างนึงเวลาโอ๊ตไลฟ์สดเย็บผ้าอะไรอย่างต่างๆ คืออยู่ไปอยู่มาตอนแรกพี่ๆอาจจะมาสักสิบเอ็ดสิบสองคนก็ได้นะคะแต่ว่าเหมือนไปเหมือนไปสักหน่อย นะครับก็จะ เหลือแค่หนึ่งวิวสองวิวเนาะจนจนโอ๊ตก็ลงไลฟ์นะครับที่เหตุผลที่ไลฟ์สดเมินๆนั้นก็เพราะว่า มันมันมี เอฟ ซี มาแบบน้อยนะครับก็เลยคิดว่าเข้าใจไปเองนะครับว่าเออระบบ YouTube มันอาจจะสะสม สี่พัน ชั่วโมง ได้เมินได้นักน้อยนะครับจากการไลฟ์สดเมินเนาะ ซึ่งหัวข้อวันนี้นะครับยังบ่ตรงเลยยังบ่เข้าเรื่องเลยนะครับน้องก็คือประมาณว่าโอ้ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับลุงพลป้าแตนแต่มาในวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะครับ เพราะว่าเหลือแหมแค่ซาวันบ่ได้นะครับน้องแหมน้อยเดียวนะครับโอ๊ต ในส่วนตัวแล้วนะครับ ยกฟ้องนะครับคือเขาขึ้นจะเอี้ย มาเมินแล้วนะครับคือ จากการที่ติดตามตึงวันตึงวันตึงวันนี่เพราะอยากฟังสิ่งนี้นะครับเนาะโอ๊ตบ่เคยแปลภาค อันอย่างเลยนะครับแค่ว่า เราเป็นแอดมินนักล้ำไปเป็นแอดมินช่องแปลภาค และหลายๆช่องเนาะแล้วบางทีความคิดเห็นเราบางอย่างอาจจะ อ่าบ่ถูกอกถูกใจ อ่า พี่ เอฟ ซี บางบางท่านบางคนเนาะ มันก็เลยทำให้เจ็บช้ำน้ำใจพ่องเนาะก็เงียบไปนะครับโอ้ก็บ่เคยมาแสดงออกความคิดเห็นอะไรอย่างเลยนะครับเนาะนอกจากว่า วันนั้นนะครับเนาะ เออคือมัน อดมาได้นะ มัน อึดอัดอัดอั้นไว้เมินเนาะแล้วก็ช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงที่ละระส่ำระสายโดยเป็นช่วงที่ อ่อทั้งยูทูบเบอร์ที่โจมตีฝั่งเดียวกันนะครับซึ่งจะไปก็บ่ไปหรือเหยียบเรือสองแคมอย่างนี้นะครับเนาะ เออเราก็เลยต้องอ่าคอยระแวดระวังแล้วก็เราก็ต้องอยู่เป็นกู้เป็นกีมกับพี่ๆยูทูบเบอร์น้องๆตัวนะครับที่เปิดช่องใหม่ตัวเนาะที่เราคอยให้กำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่ออกมาปกป้องลุงพลป้าแตนนะครับเนาะอันนี้โอ๊ตก็ อ่าสนับสนุนเต็มที่นะครับเนาะเพราะว่าเราก็อู้คนเดียวบ่ได้ในเรื่องจะอี้นะครับเคยลองแล้วแต่บางทีก็บ่น่าเชื่อถือเนาะแล้วเดี๋ยวลอง ลองหันมาไลฟ์สดหรือว่าทำข่าวที่เป็นเกี่ยวกับลุงพลโดยตรงเนาะเพราะว่าโอ๊ตเองก็เป็นแอดมินแล้วก็เป็น เอฟ ซี มาเมินนะคะข้อมูลบางส่วนหรือว่าความคิดเห็นบางส่วนเราก็สามารถแสดงออกได้นะครับเนาะ อ่าโอ๊ตก็หวังไว้เป็นเป็นอย่างยิ่งเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทั่วโลกโดยเฉพาะพี่ๆ เอฟ ซี ที่เป็นคนเมืองเหมือนกันคนล้านนาเหมือนกันเนาะที่จะให้การสนับสนุนโอ๊ตเนาะ คือ โอ๊ตก็บ่ได้มีพิษมีภัยอะหยังถึงแม้ว่าโอ๊ตจะเป็นตุ๊ดเป็นเกย์ ออกสาว ถึงแม้ว่าโอ๊ตจะ อ่อฟาดบะจ้างนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าโอ๊ตจะ มีความคิดเห็นบางอย่างก็อาจจะไม่ได้ตรงกัน นะครับแต่โอ๊ตบ่เคยแปลภาคแล้วก็บ่เคยจังไผนะครับในทุกคนเนาะก็ห้าทุกคนแต่ว่า ก็ขอเนาะเพื่อท้องว่า ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับเนาะ คนล้านนาของเราเหมือนกันนี่ถ้าอุบกำเมืองเขาก็เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับเนาะที่โอ๊ตออกมาอู้กำเมืองวันนี้ก็เป็น สัญลักษณ์ที่ดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะอู้แถมนะครับเนาะ อ่าในขณะที่โอ๊ตยังบ่ถึง สี่พัน ชั่วโมงเตื้อช่วงนี้ โอ๊ตก็อยากจะทำ ช่องนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับช่องลุงพลดีกว่านะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ช่องเก่าคืนมาหรือว่าจะได้นะครับ คือช่องนี้มันเป็นช่องสำรองนะครับมันอาจจะมีปัญหาติดขัดอันอย่างหลายๆอย่าง การเปิดการมองเห็นหรืออันอย่างต่างๆนานาเนาะมันก็เลยทำให้ เอ่อ พี่ๆ เอฟ ซี อาจจะมาหันโอ๊ตก็ได้นะครับเนาะแล้วก็เอาไว้ไปเจอไปเจอกันที่จำปาดงในวันที่สิบเนาะสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดโอ๊ตใครไปขนาดเลยนะครับวันพิพากษา ใครเข้าไปแถวตังในปุ้นนะครับเนาะในศาลเขาบอกเกิดขึ้นศาลเลยแต่ว่าคงแบบคงไปแบบเข้าไปบ่ได้นะครับต้องคือมันต้องมี หลายๆคนเข้าไปเนาะ แต่ว่านะครับรอฟังข่าวที่บ้านเพราะว่าเป็นวันฮาโลวีนโอ๊ตมีงานเยอะนะครับเนาะคือโอ๊ตบ่สามารถไปได้เพราะว่าจะมีลูกค้าฝรั่งเนาะตอนนี้ก็จองตั๋วมาวันที่สิบแปดแล้วนะครับ ไปเพนหน้าเนาะ เอ่อตั้งบูธฟรีตักเก็บตังแต่บ่จ่ายค่าบูธบ่มีค่าตั๋วนะคะไปสร้างสีสันให้กับงานแต่ว่าเงินที่คนเดินมาแต่งหน้านั่นก็เป็นของเฮาอย่างนี้นะครับเนาะซึ่งมันก็ดีเนาะดีกว่าอยู่บ้านบ่ได้นะครับเนาะแต่ช่วงนี้โอ๊ตกับเย็บกระโปรงพี่ๆสามารถดูผลงานของโอ๊ตได้โอ๊ตก็จะสอดแทรกผลงานตัวอย่างตัว นะครับอ่าในคลิปที่หลากหลายขึ้นนะครับเนาะมีอย่างก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเนาะสำหรับ คอมเมนต์ของวันนี้ที่โอ๊ตโพสต์ไป นะครับแล้วก็บ่ได้อ่านโอ๊ตยังบ่ได้อ่านสักอันเลยนะครับเพราะว่า อ๋อบ่ว่างนะครับต้องดูแลนะ น้าสะใภ้แล้วก็น้าชายของโอ๊ตแล้วก็ไปแม่โจ้กันเนาะครับรถ ทั้งวันเลยวันนี้นะครับแล้วก็มืดฝนโตยนะครับปกติโอ๊ตจะใจรถเครื่อง นะครับแต่ว่าถ้าใจรถยนต์พ่อมีสองคนนั่งด้วยกันเนาะก็เลยต้องใจรถยนต์เป็นเรื่องจำเป็นแล้วก็ขับรถ ไปในติ๊บต่างๆก็เลยอาจจะ อ่าบ่สะดวกเนาะในการไลฟ์สดหรือว่าการทำคลิปหรือว่าการเป็นแอดมินหรือว่าการไปสอดส่องดูคลิปนะครับเนาะแต่ว่าโอก็จะมีเวลาดูย้อนหลัง นะครับแล้วก็เวลาว่างโอก็จะดูตลอดนะครับจะพอตลอดเลยนะครับในมือถือติดงอมแงมเนาะ ก็สำหรับกำเมืองถ้าพี่ๆคนไหนชอบกำเมืองนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้แต่โอคิดว่า จะอู้กำเมือง อ่าพ่องเนาะเออ สำหรับคลิปนี้นะครับล่ำลากันไปก่อนเนาะก็สำหรับอ่าวันที่สามสิบเอ็ดเนาะแหมซาวันเราก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลนะคะบอกว่าจะเป็น ทนายหรือใครออกมาอู้ว่าจะได้ว่าลุงพลจะจะอันจะอี้เนาะแต่โอ๊ตบอกเคยเชื่อนะคะเราก็เชื่อใน อ่าในทีมของเฮาในยูทูบเบอร์สายเฮาแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เฮาเชื่อตัวนะครับเชื่อต่อเกาตัวนะครับแล้วก็ ถูกต้องและหรือว่าถูกใจ ของเฮานะครับเนาะเพื่อที่จะมีความสุขความสำเร็จไปด้วยกันนะครับเนาะถ้าลุงพลยกฟ้องแล้วนะครับอันอย่างที่ดีงามก็เกิดขึ้นเราก็จะ ต่อไปต่อที่ศาลอุทธรณ์ นะครับเนาะถ้ายกฟ้องศาลอุทธรณ์แถม ลุงพลก็รอดพ้นนะครับเนาะก็ต้องขอภาวนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี้อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช้างเผือกแห่งนี้เนาะอ่าฮือดลบันดาลใจ ไปถึงอ่าลุงพลป้าแตน นะครับต้องฮือรอดพ้นปลอดภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงหมู่มารผจญนะครับแล้วก็ขอฮือศาลยกฟ้องนะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับมาปะกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ